สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ได้จากออนไลน์นะครับเขาบอกว่า นักเทรด 90% ทำกำไรทำเงินไม่ได้จากการเทรดเพราะว่าพวกเขา ไม่สนใจจิตวิทยาการเทรดนะครับก็เป็นข้อสังเกตที่ได้จาก เว็บ New Trader U นะครับเขียนโดยคุณ Steve Byrne นะครับ Trading Psychology Why Normal Doesn't Make Money นะฮะ เขาบอกว่านะฮะการจัดการความคิดของคุณในฐานะนักเทรดนั้น และการทำความเข้าใจจิตวิทยาคุณเองนั้นสำคัญพอๆกับการพัฒนาและก็จัดการระบบการซื้อขายคุณนะครับอย่าประมาทนะฮะ อย่าประมาทจิตวิทยาการเทรดเลยนะครับเพราะว่านักเทรด 90% ทั้งหมดเนี่ย ต้องขาดทุนครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าพวกเขาถูกอารมณ์ครับ และอีโก้ ขับเคลื่อนครับ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนให้ทำการเทรดในแบบทำลายตัวเองครับ พวกเขากลัวที่จะซื้อ ตามการ breakout กลัวที่จะ ซื้อแบบ buy on dip พวกเขา มักมีเรื่องเล่าว่าเหตุใดแนวโน้มไม่สามารถจะไปต่อได้แทนที่จะไปทำเงินกับมันนะฮะนี่คือ ใช้ความเห็น แทนการเทรดตามระบบนะครับตาม setup นะครับ จิตวิทยาการเทรดนั้นเป็นองค์ประกอบทางอารมณ์ครับที่ มีอัตตาครับมีอัตตามีอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปขับเคลื่อนการตัดสินใจซื้อขายนะครับแล้วก็ไปขัดขวางหรือว่าไปขัดจังหวะกระบวนการตัดสินใจซื้อขายนะครับ ที่สำคัญคือจะทำให้เราแบบ ใช้อารมณ์ เป็นตัวกำหนดขนาดการเทรดครับ position size เนี่ย ทำไมเราเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยครับ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์ครับ และ ไม่มีเหตุผลครับคือ เราเชื่อว่าเรามีเหตุผลแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับเป็นอารมณ์ครับเป็นอารมณ์มากกว่านะ สิ่ง ที่เรียกว่าพฤติกรรมฝูงชนครับ mass psychology เนี่ยมันมักจะ mass behavior นะ mass behavior เนี่ยมันทำให้เกิด ฟองสบู่ขนาดใหญ่ครับแล้วก็ เกิดความโลภนะครับ ทำให้นี่แหละนักเทรดส่วนใหญ่ต้องไปติดดอย ติดหุ้นจำนวนมากมายครับเพราะว่าเนี่ยจิตวิทยามวลชนครับ mass psychology นะครับ ประเด็นพวกนี้ก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับก็มีอยู่เช่นกันนะฮะ อารมณ์ในการเทรดมีอะไรบ้างครับความโกรธครับความกลัวครับความขยะแขยงความขยะแขยงอะไร ความขยะแขยงนำไปสู่การสูญเสียความมั่นใจของ นักเทรดหลังจากที่ รู้สึกขยะแขยงด้วยการขาดวินัยของตัวเองครับ ความสุขครับความเศร้าความเซอร์ไพรส์นะฮะ ไม่แยแสวิตกกังวลนะฮะความรักอาการซึมเศร้านะฮะ นำไปสู่การละทิ้งการซื้อขายของตัวเองนะฮะ การดูถูกเนี่ยการดูถูกตลาดหรือนักเทรดรายอื่นจะส่งผลให้เกิดอคติและการตัดสินใจไม่ดีครับ ความภูมิใจนำไปสู่การซื้อขายด้วย position ใหญ่เกินไปนะครับความอัปยศทำให้ ไม่อยากจะ ดูพอร์ตตัวเองครับนะไม่อยากคุยคนอื่นเกี่ยวกับการเทรดของตัวเองครับเพราะว่ารู้สึก เสียใจรู้สึกเจ็บปวดและการตัดสินใจตัวเองในอดีตนะฮะความอิจฉาครับความอิจฉาไปสู่การโฟกัสภายนอกแทนที่จะการโฟกัสภายในครับ อิจฉาก็คือว่า อิจฉาชาวบ้านนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสนใจตัวเองอะไรนะหญ้าชาวบ้านเขียวกว่าหญ้าบ้านตัวเองมันนี้นะฮะ การเทรดที่สำเร็จนั้นนะฮะ เขาบอกว่าระยะยาวนะการซื้อขายจะสำเร็จในระยะยาวนั้นก็ต่อเมื่อคุณใช้ความคิดที่มีเหตุผลนะฮะ อารมณ์จะมีค่าก็ต่อเมื่อมันกระตุ้นให้เราทำงานบรรลุเป้าหมายนะครับแต่ว่า ถ้าอารมณ์มาขัดขวาง การตัดสินใจที่เป็นเหตุเป็นผลขัดขวางไม่ให้เราทำตามแผนนะแสดงว่าอารมณ์แย่นะเราต้อง รู้จักครับอารมณ์ไหนเป็นผู้ช่วยครับอารมณ์ไหนเป็นศัตรูต้องรู้จักเนี่ยนี่แหละเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดเลยฮะจิตวิทยานักลงทุนนะฮะ วิธีรวดเร็วและง่ายสุดในการจัดการอารมณ์ก็คือว่า กำหนด position size ครับ ซื้อขายด้วยขนาดที่ไม่ส่งผลต่อความสามารถในการดำเนินตามแผน ซื้อขายด้วยขนาดที่ไม่เป็นตัว ชักนำให้อารมณ์ หรือเกิดความเครียดมากเกินไปนะครับเนี่ย position size มีผลต่ออารมณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ถ้าคุณเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นอารมณ์มีมากมายเนาะความโกรธก็รู้แล้วความขยะแขยงก็ว่าเราเนี่ยพวกเนี้ย มันทำให้พอเราเทรดตามอารมณ์เนี่ยมันทำให้เราแบบ มีการตอบสนองที่ไม่ดีครับที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้ ผมว่าการมีแผนก็มีคนพูดอย่างหนึ่งก็ว่า คุณสามารถเขียนแผนการเทรดคุณได้นะ เขียนกฎการเทรดคุณได้หมดแหละเขียนกฎอวดชาวบ้านได้หมดแล้วครับแต่ว่า เวลาทำจริงอ่ะ อาจจะไม่การันตีว่าคุณทำได้ก็ได้นะเพราะว่า เวลาคุณอวดชาวบ้านอ่ะมันก็หรูหรานะใช่ไหมแต่ว่าเราทำจริงเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ดังนั้นเนี่ย เรื่องของอารมณ์เหตุผลครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเทรดนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ ยังคงมีปัญหาทางด้านจิตวิทยาการเทรดอยู่นะก็ยังคงมีการเทรดใช้อารมณ์อยู่ก็ ก็ทำให้ผลงานก็ยังคงแบบลุ่มๆดอนๆนะฮะก็มีกำไรสลับกำไรสลับขาดทุน มีช่วงกำไรก็กำไรพอสมควรแต่ขาดทุนเนี่ยมาประจำสม่ำเสมอเลยนะฮะ เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากการซื้อขายตามอารมณ์ครับไม่สามารถที่จะแบบนี่ขนาดผมเขียนหนังสือนะ <laughs> ตัวเองก็ยังคงมีปัญหาอยู่ใน ประเด็นนี้อยู่พอสมควรก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบตัวเองครับที่ผมอยากแก้แค่ว่า หนึ่งอ่ะ ผมจะให้ความสำคัญ position size มากขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก่อนไม่ค่อยสนใจซื้อแบบสมมุตินะ ถ้าผมตัดสินใจว่าตัวหนึ่งผมจะซื้อสัก 10,000 บาทผมก็กด 10,000 บาทเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละผมเปลี่ยน เป็นการกำหนด position size ตามความสามารถหุ้นครับถ้าหุ้นตัวเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงเนี่ยผมก็ซื้อน้อยครับหุ้นตัวเนี้ย ซื้อโดยไม้ผมซื้อหลายไม้ด้วยไม้เนี่ยสมมติ ผมแบ่งสัก3ขยักใช่ไหมขยักแรกซื้อไปก่อน ถ้ามันทำดีซื้อเพิ่มอีกขยักหนึ่ง ไม้ที่2ทำดีซื้อเพิ่มไม้3เนี่ยมันทำให้ แม้ว่าเราจะสนใจผิดพลาด แบบ เท่าเดิมแต่ว่าการเสียหายเราจะน้อยลงเพราะว่าเรา มีการบริหารจัดการเรื่อง position size ได้ดีขึ้นนะครับ position size ที่บอกไปคือมันมีผลนะครับมีผลต่อ อารมณ์ความรู้สึกต่อการตัดสินใจเพราะว่ามันกดดันไง เขาบอกมีคนบอกว่า position size เนี่ยจะมีผลต่อความรู้สึกยิ่งซื้อเยอะเนี่ยความคาดหวังก็เยอะเวลาผิดพลาดมาเนี่ยก็เจ็บปวดเหมือนกับเวลาทุ่มอะไรสักอย่างเราทุ่มเทมากเกินไปเนี่ยไม่เผื่อใจเนี่ย พอผิดหวังมาก็ล้มดังมันก็คล้ายๆกันในการเทรดนะครับดังนั้นเนี่ย จิตวิทยาการเทรดสำคัญนะครับคือการซื้อขายมันไม่มีเพียงแค่การดูกราฟและซื้อแบบ วิ่งบนทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ใช่นะครับการเทรดไม่ใช่อย่างนั้นครับมันเป็นเกมที่ คุณต้องเล่นกับความไม่แน่นอนอะเล่นกับความคาดหวังเล่นกับอารมณ์ความรู้สึก คุณถูกกระตุ้นตลอดเวลาครับกระตุ้นผ่านสื่อ ที่เขาออกแบบมาเพื่อจะกระตุ้นให้คุณซื้อขายหุ้นน่ะ เจอการกระตุ้นกับอะไรครับการแกว่งของราคาที่มันผันผวนมันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวเนี่ย หลายๆอย่างครับโดยทำตัวคุณเองครับที่ว่าไม่สามารถที่จะ ควบคุมบังคับตัวเองได้พวกนี้มันจากจิตวิทยาหมดเลยนะจิตวิทยาจิตใจความรู้สึกคุณครับดังนั้นเนี่ย ต้องเปิดใจนะครับเปิดใจทำการเรียนรู้เรื่องนี้ <coughs> ให้มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณยังเทรดขาดทุนอยู่นะ แบบเนี้ย ให้ลองศึกษาดูถ้าใครก็ตามที่เทรดกำไรอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ต้องสนใจครับคุณก็ไป คุณก็รวยแล้วล่ะนะแต่ว่าใครก็ตามที่ สังเกตตัวเองโอ้ฉันไม่ไหวแล้วว่าฉันซื้อตามสูตรฉันซื้อตามตำราเทคนิคมามากมายแต่ฉันไม่กำไรเนี่ยบางที ปัญหาอยู่ที่ mindset นะครับลองเปิดใจลองศึกษาดูเนาะ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ